เจ็บคอแบบไหนถึงค่อยกินยาปฏิชีวนะ เจ็บคอเมื่อไหร่กินยาฆ่าเชื้อเมื่อนั้น ระวังเอาไว้ให้ดี เพราะอาจเสี่ยงดื้อยาโดยไม่รู้ตัวได้ รู้หรือไม่ว่าส่วนใหญ่แล้วกว่า 80% ของอาการเจ็บคอเป็นการติดเชื้อไวรัสที่ไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะ การเจ็บคอจากการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นที่การให้ยาปฏิชีวนะเป็นประโยชน์ในการรักษา หากไม่ได้เจ็บคอจากเชื้อแบคทีเรียแล้วกินยาฆ่าเชื้อเข้าไปบ่อยๆ อาจเสี่ยงต่อการดื้อยาได้ คราวหน้าถ้าติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาจริงๆ ยาฆ่าเชื้อปกติที่กินแล้วหายก็จะไม่หายอีกต่อไป ต้องใช้ยาที่แรงขึ้น แพงขึ้น การรักษาเป็นไปได้ด้วยความลำบากมากกว่าเดิมหลายเท่า หากมีอาการเหล่านี้มากกว่า 3 ข้อขึ้นไป ค่อยพิจารณายาปฏิชีวนะ เป็นไข้หวัดและมีไข้มากกว่า 38 องศาเซลเซียส ไม่มีอาการไอ มีฝ้าขาวที่คอหอยหรือต่อมทอนซิล ต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอมีอาการบวมโตกดแล้วเจ็บ หากมีอาการเหล่านี้มากกว่า 3 ข้อขึ้นไป ให้สงสัยว่าอาจเป็นการเจ็บคอที่ติดเชื้อแบคทีเรีย ควรแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบ หากมีอาการแค่ 1-2 ข้อ ไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะ การใช้ยาปฏิชีวนะในทุกๆโรค ทุกๆอาการ ควรใช้เมื่อมีหลักฐานการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น เพราะการใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อจะสะสมแบคทีเรียดื้อยาไว้ในร่างกายได้
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า